สวัสดีครับฟุตบอลไทยนิวส์ครับมาดามแป้งเปิดชมแข้งเทพชุดสุดท้ายส่งร่วมช้างศึกลุย เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยโพสต์ภาพแข้งเทพชุดสุดท้ายบินสู่ประเทศอุซเบกิสถานสมทบทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เตรียมลุยศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย นำโดยสุพนัทเหมือนตากองหน้า wonderkid ของเมืองไทยจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสิทธิโชคพาโสกองหน้าจากลีกญี่ปุ่น เอฟ ซี ลิวกิวอิรฟานดอเลาะแนวรับสารพัดประโยชน์ที่สร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมในรายการซีเกม ส่วนข่าวต่อมานะครับโจนาธานเข็มดีประการหลังลีกสูงสุดของเดนมาร์ก โผล่เซอร์ไพรส์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ที่อุซเบกิสถานโจนาธานเข็มดีนะครับกลายเป็นนักเตะจากลีกต่างแดนรายล่าสุดที่เดินทางเข้าร่วมกับทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานโจนาธานเข็มดีนะครับประการหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเจ้าของส่วนสูง หนึ่งจุดเก้าเอ็ด เมตรจะเข้าฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรกหลังเจ้าตัวเป็นแกนหลักสำคัญให้กับทัพช้างศึกชุดลุยศึกซีเกมที่ผ่านมาและกำลังจะพบกับทีมชาติเวียดนามชุดแชมป์ซีเกมอีกครั้งบนเวทีเอเชียวันที่ สอง มิถุนายน ส่วนข่าวต่อมานะครับช้างศึกโรเทชั่นดวลบาเลนอุ่นฟีฟ่าเดย์นัดส่งท้ายก่อนล่าตั๋วอชคัพโค้ชมาโน่นะครับเตรียมโรเทชั่นช้างศึกชุดใหญ่เช็คฟอร์มนักเตะครั้งสุดท้ายก่อนหาชื่อเหลือ ยี่สิบสาม แข้งที่ดีที่สุดไปล่าตั๋วเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานโดยมีแกนหลักนำทัพอาทิกวินธรรมสัจจานันท์พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์วีรเทพป้อมพันธ์เช่นเดียวกับอดิศักดิ์ไกรสอนที่เพิ่งซับประตูชัยสุดสวยใส่เติร์กเมนิสถานมีลุ้นล่าตะข่ายเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นัดส่งท้ายปะทะบาเลนทีมอันดับที่ สิบสาม ของเอเชียเช่นเดียวกันวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ หนึ่งทุ่มตรงอย่าลืมนะครับวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ หนึ่งทุ่มตรง ช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง และ เอ เอส พี รับหน้าที่ยิงสดให้ชมเช่นเดิมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง ฟีฟ่าเดย์ International A Match มีการคิดคะแนนฟีฟ่าประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามปทุมธานีสเตเดียม เวลา สิบเก้านาฬิกา เป็นเกมคู่ระหว่างทัพช้างศึกทีมชาติไทยทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก ลงสนามพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน ทีมอันดับ แปดสิบเก้า ของโลก ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง และช่อง เอ เอส พี ความพร้อมของทีมชาติไทยที่มีมาโน่โพกิ้งคุมทัพโดยมีบรรดาแป้งนวลพันธ์ล้ำซำเป็นผู้จัดการทีมลงสนามในเกมนัดแรกของฟีฟ่าเดย์ที่จังหวัดศรีสะเกษเอาชนะทีมชาติเติร์กเมนิสถาน หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากประตูชัยของอดิศักดิ์ไกรสอนในนาทีที่ แปดสิบแปด ของเกมเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งในเกมนี้เฮดโค้ชวัย สี่สิบหก ปีได้ใช้นักเตะลงสนามไปทั้งหมด สิบเจ็ด รายแบ่งเป็นตัวจริง สิบเอ็ด คนและส่งตัวสำรองลงสนาม หก คนโดยเกมนี้คาดว่าจะมีการโรเตชั่นขุมกำลังอีกครั้งเพื่อดูฟอร์มของแต่ละรายในเกมนัดสุดท้ายนี้การจะหันรายชื่อให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายไปลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพปี สองพัน ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ ขณะเดียวกันเกมนี้จะได้พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลกองกลางจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดสมทบซ้อมกับทีมก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนบรรดาแข้งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะตามสมทบหลังจบอุ่นเครื่องนี้ สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นทีมชาติไทยที่คาดว่าจะลงสนามมาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ประกอบไปด้วย กวินธรรมสัจจนันท์ผู้รักษาประตู จักรพันธ์ไพศวรรณ เฉลิมศักดิ์อัคคี ชิตตองโด พิรพัฒน์นชชัยยา พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล วีรเทพป้อมพันธ์ ชวัฒน์วิรชาติ ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ บดินทร์ผาลา และอดิศักดิ์ไกรสอนครับ ทางนี้ทีมชาติไทยนะครับได้ลงสนามอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติบาห์เรนแบบปิดไปแล้วเมื่อช่วงค่ำของวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยผลการอุ่นเครื่องครั้งดังกล่าว ปรากฏว่าแข้งช้างศึกเอาชนะบาห์เรน สามประตูต่อหนึ่ง โดยผู้ทำประตูให้ทีมชาติไทยเป็นทางชาววัดวิรชาติหนึ่งลูก และอดิศักดิ์ไกรสอนยิงคนเดียวสองประตู อย่าลืมกันนะครับแฟนบอลทุกท่านถึงเวลารวมพลังส่งเชียร์และให้กำลังใจทัพช้างศึกในฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่า International A Match ทีมชาติไทยพบทีมชาติบาห์เรนวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ สนาม บี จี Stadium ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play และไทยรัฐทีวี ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ บิ๊กแชมป์ขอคุยแบงคอกเมืองทองเคลียร์ปัญหาค้านโควต้า เอ ซี แอล บิ๊กแชมป์เตรียมขอคุยกับสองสโมสรทั้งแบงคอกและเมืองทองเพื่อขอเคลียร์ปัญหา เผยหนังสือที่ยื่นมาแค่ขอคัดค้านว่าไม่เห็นด้วย แต่ไม่มีแนวทางชัดเจน แจ้งชัดถ้าจะยึดโควต้า เอ ซี แอล สองบวกสอง เหมือนเดิม ต้องไปถามทั้ง สิบหก ทีมไทย ลีกซีซั่นหน้าว่าโอเคหรือไม่ ยืนยันเข้าใจทุกทีม แต่หวังหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกัน แย้มถ้าไม่เห็นด้วยก็เสนอไทยลีกมาเลย จะให้ทำอย่างไรความคืบหน้าหลังจากที่บิ๊กเป้รณฤทธิ์ซื่อวาจา ผู้อำนวยการสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดพร้อมด้วยสุรเดชอนันทพงศ์ผู้จัดการทีมทรูแบงคอกยูไนเต็ดได้เดินทางไปยื่นหนังสือคัดค้านการปรับโควต้า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก โดยมีเลขาป๊อกวรงค์ทิวทัศน์ เลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขัน บริษัทไทยลีก เป็นตัวแทนรับมอบเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยล่าสุดบิ๊กแชมป์กรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกจำกัดได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแล้วว่าจะขอคุยกับเมืองทองและแบงคอกว่าจะให้ทำแบบไหนเพราะหนังสือที่ยื่นมาแค่ขอคำคัดค้านไม่เห็นด้วยแต่ไม่มีแนวทางมาถ้าจะให้ยึดโควต้าสองบวกสองเหมือนเดิมก็ต้องไปถามทั้งสิบหกทีมในปีหน้าว่าโอเคไหมเพราะจะมีทีมที่เสียโอกาสอย่างเชียงรายท่าเรือและชลบุรีซึ่งก็ต้องไปถามทุกทีมอย่างไรก็ตามผมเข้าใจในทุกทีมแต่พยายามหาทางออกที่ดีที่สุดแล้วถ้าไม่เห็นด้วยก็อยากให้เสนอมาว่าจะให้ทำยังไงสำหรับไทยลีกนะครับได้ประกาศปรับโควต้าใหม่ให้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งแบบสองฤดูกาลคือไทยลีกปี สองพันยี่สิบ เอ็ดถึงยี่สิบสอง ที่เพิ่งจบไป โดยสิทธิ์รอบแบ่งกลุ่มเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีก รอบเพลย์ออฟเป็นทางบีจีปทุมยูไนเต็ดรองแชมป์ไทยลีกเนื่องจากบุรีรัมย์ได้แชมป์เอฟเอคัพด้วย ขณะที่ฤดูกาลหน้าปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะมาถึง โดยสิทธิ์รอบแบ่งกลุ่มคือแชมป์ไทยลีก ส่วนรอบเพลย์ออฟคือแชมป์เอฟเอคัพและโควต้าสำรองคืออันดับที่ สอง สาม สี่ ในไทยลีกตามลำดับ โดยเหตุผลของไทยลีกที่ไม่อยากให้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม แข่งขันจบแบบไม่มีทีมใดไม่ได้โควต้า ทั่วเอเชียจึงตัดสินใจแบ่งมาเป็นหนึ่งบวกหนึ่ง จึงส่งผลทำให้ สอง ทีมที่ได้โควต้าจากฤดูกาลล่าสุดอย่าง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด และเมืองทองยูไนเต็ด ต้องออกแถลงการคัดค้านการตัดสินใจของไทยลีก เนื่องจากส่งผลกระทบต่อสโมสรนั่นเอง